แม่ตามกันมานะครับ โน่แน่นอนครับ เดี๋ยวล็อกมีการชำเลืองตามองฮะ หนึ่งสองสามนะครับเริ่มไล่บี้กันแล้วเหลืออีกกี่รอบครับกรรมการช่วยย่อไปดูหน่อยยกดูหน่อย กี่รอบครับเหลือกี่รอบครับ เหลือกี่รอบดูป้ายดูหน่อย สี่รอบสนามครับผ่านรอบนี้ก็เหลืออีกสามรอบ เอาละครับความมันความสะใจแบบนี้นะครับหาดูที่ไหนไม่ได้ครับ ท่านมีเงินห้าร้อยบาทให้นักแข่งคันหนึ่งไปขี่ที่บ้านท่านไม่มีทางครับแต่วันนี้ท่านดูฟรีครับเสียติดฟองมาบาทยี่สิบบาทได้ดูทั้งวัน ใครมีน้ำจิตน้ำใจจะติดมากกว่านั้นเราก็ไม่ว่าครับบุญกุศลไม่มีใครว่ากันนะ มีน้อยทำน้อยครับมีมากทำมากนะ อย่าทำแล้วลำบากใจก็อย่าไปทำนะครับตอนนี้โอสกาฟันดาบมาเป็นอันดับที่หนึ่งเหมือนเดิม ตามด้วยเดี๋ยวตอนจากพิษณุโลกครับลูกเล็กรวมกาแฟสดครับ กอล์ฟเด็กไทยได้ตามแกะรอยไปแล้วถ้าเกี่ยวกันเมื่อไหร่ก็เรียบร้อยมานั้นนะ อีกสองรอบสนามครับ ความกดดันนั้นก็เป็นทำเรื่องธรรมดาครับตอนนี้ไล่บี้ไล่จี้กันอยู่นะ กับกอล์ฟเด็กไทยนั้นตามแกะรอยอยู่นะถ้าเปิดเมื่อไหร่โดนเสียบเมื่อนั้นแหละครับ แม่เป็นการทักทายเพื่อน นางอ้วนแวะกินน้ำสักแก้วก่อนมาแล้ว เอาละครับพี่โด่งขึ้นมาครับขอบคุณนะรอบสุดท้ายแล้ว หันมามองกันเล็กน้อยนะรอบนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าปาฏิหาริย์มีจริงหรือไม่ มาดูกันนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นครับกระชั้นชิดขึ้นมาอีกหนึ่งรอบสนามครับรอบนี้แหละครับเป็นรอบตัดสินแล้ว มาดูนะครับว่ากอล์ฟเด็กไทยจะทำอะไรหรือไม่นะ มาดูกันนะครับกอล์ฟเด็กไทยเริ่มใช้สมองเริ่มล็อกคันเร่งแล้วนะครับ ตอนนี้ มุกต่างๆของโอสกาฟันดานั้นก็ไม่ชะล่าใจนะครับแม่ จังหวะไปนิดนึงนะครับขึ้นแล้ว